ฉันจะยอมว่ามัน เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้พิธีกรต่อนะครับผม
ครับว่างานของเราเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง งานนี้มีทางนี้ขอเรียนเชิญครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะต้องกราบสวัสดีนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่ๆสื่อมวลชนด้วยก็ดีใจที่ได้มาร่วมแถลงข่าว ตั้งแต่ตอนท่านนายกบอกว่าติดภารกิจหลายสิบปีเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าการรูปแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ครับ
จนปีนี้เนี่ยมันจะจบ ที่ขบวนพาเหรด วันสองวันไม่ได้ละ
ครับ
มันต้องมีการรวมตัวกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน
ครับ
เราก็เลยมีแขกผู้มีเกียรติหลาย ๆ ท่านมานั่งอยู่บนเวทีนี้ด้วยนะคะความเข้มข้นของ Pattaya Festival เนี่ยมันเริ่มจากอาทิตย์นี้แล้ว
ครับ
ในขณะตอนนี้เลยนะคะ เรามีงานอยู่ที่ชายหาดคงดุสิต
ฮะ
งานนี้เราจัดโดยGlobal Wellness Day เป็นงาน Global Wellness Day และพรุ่งนี้เราก็จะมี Squid Fair ที่จอมเทียนนะคะ แล้วก็จะมีPride Parade เราเริ่มต้นจาก
ครับ
Pride ก่อน Pride Month โดยต้องการที่จะมีนิทรรศการเกี่ยวกับภาพยนตร์
ครับ
แล้วสุดท้ายเราจะ finale ด้วยขบวนฉลอง Pattaya Festival เดี๋ยวขอสั้นๆแค่นี้
ขอขอบคุณนะครับท่าน คุณทิติพันธ์เพชรที่เราจะได้พบกันนะฮะท่านต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับคุณ
นะครับ คือในปีนี้เนี่ยเราก็มี พี่น้องนะครับที่อยู่ใน แหล่งท่องการนะครับ เหมือนดังเช่นทุกปีที่เราเคยจัดมาโดยเฉพาะสัจธรรมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะยกปราสาทสัจธรรมทั้งหลังขบวนของทางสวนนงนุชพัทยานะครับ ก็ยิ่งแล้วก็จะมีขบวนรถที่เป็นพญานาคนะครับของท่านรองทิติพันธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ขบวนที่สี่ของทางพัทยาหรือของทางชลบุรีเรานะครับ
ครับ
อารมณ์ของโชว์ของทาง มองช้างคาเฟ่นะครับ
ทราบดีอยู่แล้วค่ะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับต้นๆของประเทศไทยนะคะแน่นอนการจัดอีเวนต์นี้Pattaya Festival นี้ ตลอดทั้งเดือน อันนี้ก็ กล่าวได้ว่านักท่องเที่ยวทุกคนคือตั้งตารออยู่แล้วนะคะ
การร่วมกันนะครับเพื่อขับเคลื่อนเมืองพัทยาเพื่อเข้าสู่เมืองสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์กันบ้าง อันนี้ที่มาที่
ร่วมงานกับเมืองพัทยามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แล้วปีนี้ครับเป็นปีที่เราจะจัดกิจกรรมใหญ่ก็คือ Film Festival ครั้งแรกในเมืองพัทยานะครับ อันนี้เราคิดว่าก็เลยร่วมจัดในเดือนมิถุนายนนี้เลยธานี เพราะงั้น วันที่ 15 เนี่ยเริ่มตั้งแต่ 15 ถึง 19 แล้ว 16 เนี่ยฉายหนังกลางแปลงคือ 16 ถึง 19 เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถชมหนังฟรีได้ทั้งสองที่นะครับในกลางวันก็ไปชมที่โรงแล้วกลางคืนก็ไปชมในริมหาดทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการสร้างสีสันให้เกิดการท่องเที่ยวในเมือง
นี้คืองานพัทยา Film Festival นะคะ แล้วก็
ครับ
มีงานพัทยา on the Beach ซึ่งคล้ายๆว่า side by side นะ เพราะว่าพัทยา Film Festival เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 19 แล้วก็ Movie on the Beach เริ่มวันที่ 16 นะคะ แต่ว่าหอภาพยนตร์ก็ได้เป็น partner ของทั้งสองงาน ในฐานะที่เราเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมการใช้ภาพยนตร์ เพื่อการศึกษาและเพื่อประโยชน์ในด้านเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่เราเริ่มร่วมมือกันในปีนี้ เพราะฉะนั้น
ของงานเราครับก็จะมีทั้งสีรุ้งนะครับ แล้วก็มีนะครับขบวนรถซุปเปอร์คาร์ 20 คันด้วยนะฮะที่จะมา
เห็นทุกคนไหมครับ ได้ไหม
นะครับค้างไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกล้องหลังด้วย
โอเค
ทันไหมล่ะ